เสียงโทรศัพท์ดังครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ ต้องการบริการด้านไหนเอ่ย อ๋อ เกี่ยวกับการจองล่ามภาษามือใช่ไหมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนะครับ ชื่อชัยวัฒน์ ลิ้มประเสริฐยิ่งนะครับ ผมนะครับทำงานอยู่ภายใต้ชมรมคนหูหนวกจังหวัดนครปฐมนะครับ ภาระงานที่ผมทำนะครับ ก็จะมีการทำงานภายในชมรมนี้นะครับ ก็อาจจะมีเกี่ยวกับการบริการล่ามภาษามือนะครับ มีการประสานงานส่งต่อ แล้วก็ในเรื่องของบริการล่ามภาษามือเนี่ยก็อย่างเช่นล่ามในกระบวนการยุติธรรม สถานีตำรวจ หรือว่าโรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็ในการประชุมด้วยครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็จะทำงานธุรการด้วยนะครับ เกี่ยวกับงานเอกสารประสานงานส่งต่อนะครับ ก็เดี๋ยวขอเชิญชมภาพกิจกรรมที่ผ่านมาที่ผมทำไว้นะครับ ขอเชิญชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ วราพรศรีปานค่ะ นักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษค่ะ รักษาราชการแทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับคุณชัยวัฒน์ ลิ้มประเสริฐยิ่งนะคะ ประธานชมรมคนหูหนวกจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งได้มีการปฏิบัติงานตามมาตรา 35 นะคะ ร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐม แล้วก็ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการประสานงานให้กับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยทางสมาชิกชมรมคนหูหนวกจังหวัดนครปฐมนะคะ ได้รับทราบเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ในผ่านทาง LINE นะคะ แล้วก็เพจของชมรมนะคะ รวมถึงการประสานงานหน่วยงาน อื่นๆนะคะ เพื่อให้บริการคนพิการทางการได้ยินนะคะ สมาชิกของชมรมคนหูหนวกนะคะ สามารถเข้าถึงบริการด้านต่างๆได้มากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงการ ประสานล่ามภาษามือนะคะ เพื่อให้บริการกับ คนหูหนวกนะคะ ให้สามารถที่จะติดต่อประสานงานได้ โดยง่ายนะคะ ให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ แล้วก็ให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตได้เทียบเท่ากับคนปกตินะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ พาไปดูภาพการปฏิบัติงานของคุณชัยวัฒน์นะคะ ค่ะสำหรับเรื่องของการพัฒนาคนพิการนะคะสำหรับคุณชัยวัฒน์นะคะ จากหน้าที่ที่ได้นำเรียนไปเรื่องของการส่งเสริมให้คนพิการทางการได้ยินนะคะ ได้เข้าถึงสิทธิบริการด้านต่างๆค่ะ ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของการพัฒนางานที่เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารเรื่องของกฎหมายนะคะ เรื่องของข่าวสารประจำวันนะคะ รวมถึงการบริการล่ามภาษามือเพื่อที่จะให้บริการกับคนพิการทางการได้ยินในการไปติดต่อราชการใน งานที่สำคัญนะคะ เช่นเรื่องของการไป ขึ้นศาลนะคะ หรือว่าการไปติดต่อส่วนราชการ เช่นสถานีตำรวจนะคะ โรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะให้คนหูหนวกนะคะ ได้เข้าถึงสิทธิบริการต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพัฒนาการทางด้านการทำงานที่คุณชัยวัฒน์มีหน้าที่รับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับ สิ่งที่ได้พบว่าคุณชัยวัฒน์นะคะ มีการเรียนรู้นะคะ เรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ก็คือบางกรณีอะค่ะ ถ้าคุณชัยวัฒน์ ไม่เข้าใจนะคะ มีข้อสงสัยค่ะ เบื้องต้นก็คือคุณชัยวัฒน์ก็จะติดต่อเพื่อนนะคะ ซึ่งทำงานอยู่ที่สำนักงานพัฒนาสังคมนะคะ ในเรื่องของการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ซึ่งถ้านอกเหนือจากภารกิจที่เพื่อนนะคะ ซึ่งเป็นคนพิการทางการได้ยินเนี่ย สามารถให้ข้อมูลได้นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็จะมีการขอความช่วยเหลือนะคะ ขอคำแนะนำจากบุคลากรด้านอื่นๆที่เป็นภารกิจของสำนักงานนะคะ รวมถึงประสานหน่วยงานอื่นๆนะคะ ที่ ให้การช่วยเหลือการดูแลนะคะ เพื่อที่จะให้คนหูหนวกอย่างที่นำเรียนค่ะ ให้ได้รับบริการมากยิ่งขึ้น รวมถึงการที่จะทำให้คนหูหนวกได้สามารถมีอาชีพนะคะ สร้างรายได้นะคะ แล้วก็ยังประกอบอาชีพอยู่ในจังหวัดนครปฐมเพื่อที่จะสามารถอยู่กับครอบครัวได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของทักษะต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างในเรื่องของการทำงานของคุณชัยวัฒน์ค่ะ ค่ะ จุดเด่นของคุณชัยวัฒน์นะคะ ที่คิดว่าเห็นในเรื่องของการปฏิบัติงานนะคะ ก็คือคุณชัยวัฒน์นะคะจะ มีการใช้ เขาเรียกอะไรเครื่องมือนะคะที่ทันสมัยนะคะใช้แท็บเล็ตนะคะหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารกับองค์กรหรือว่าสมาชิกอะค่ะผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะคะโดยที่คุณชัยวัฒน์ก็จะ ส่งต่อข้อมูลที่น่าเรียนรู้ให้กับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะรวมถึงการข่าวสารข้อมูลที่เป็นเรื่องของ การที่จะใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าเป็นการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐนะคะที่จะ ทำให้คนพิการทางการได้ยินนะคะสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้นะคะแล้วก็คุณชัยวัฒน์ก็ยังสามารถที่จะเป็นล่ามนะคะเพื่อที่จะแปลภาษามือให้กับคนพิการทางการได้ยินได้เช่นกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณชัยวัฒน์เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนที่เป็นสมาชิกจากชมรม รวมถึงคนพิการทางการได้ยินอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะในส่วนของการจ้างงานคนพิการนะคะเห็นว่า เป็นสิ่งที่ดีนะคะทำให้คนพิการเนี่ยเขา มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะมีการแสดงศักยภาพนะคะแล้วเขาก็รายได้ที่ได้จากการจ้างงานคนพิการนะคะก็ทำให้เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้รวมถึง สมาชิกอื่นๆที่อยู่ในครอบครัวนะคะเพราะว่าการที่เขาใช้กำลังหรือว่าความสามารถแลกมากับรายได้ค่ะตรงนี้ก็ทำให้ เขาคิดน่าจะคิดว่าทำให้ชีวิตเขาอะคือมีคุณค่านะคะแล้วเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการ ร่วมดูแลครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้คนพิการน่าจะเกิดความภาคภูมิใจในคุณค่าของตัวเองนะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของการที่คนพิการได้มาทำงานแล้วก็ได้รับค่าจ้างได้เงินเดือนตอบแทนอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของการที่จะสนับสนุนโมเดล10บาทนะคะซึ่งคุณชัยวัฒน์ก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าการสมทบทุนตรงนี้ก็จะทำให้ เพื่อนที่เป็นคนพิการประเภทอื่นๆนะคะ สามารถที่จะได้รับโอกาสในการเข้าทำงานแล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาศักยภาพได้อย่างที่คุณชัยวัฒน์ได้รับโอกาสนี้เช่นเดียวกันนะคะก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับโมเดล10บาทค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่เห็นในมิติสุขภาวะดีมีเงินออมของคุณชัยวัฒน์นะคะก็จากการที่คุณชัยวัฒน์นะคะได้ทำงานนะคะก็คิดว่ามันเป็นการได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะแล้วก็ทำให้สุขภาพเนี่ยก็ น่าจะแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจที่ได้ไปพบปะผู้คนนะคะก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะทำให้คนพิการนะคะไม่ได้ว่าอยู่ติดบ้านอย่างเดียวนะคะสามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้เหมือนคนทั่วไปนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะอย่างที่นำเรียนไปก็คือคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็ได้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวค่ะก็สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจตามที่ ได้มีการจ้างงานในเรื่องของการช่วยเหลือคนพิการด้านต่างๆได้อย่างเต็มที่นะคะ ในเรื่องของเงินเก็บรายได้อาชีพเสริมเนี้ยค่ะ ก็คือคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็ได้มีการแบ่งรายได้ที่ได้มาในแต่ละเดือนนะคะ เป็นเงินออมนะคะ แล้วก็ทำอาชีพเสริมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บของเก่านะคะมา หรือว่าการที่ได้รับค่าตอบแทนล่ามภาษามือนะคะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็ได้ร่วมเป็นคณะอนุกรรมการนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยประชุมตรงนี้ค่ะ ก็ทำให้คุณชัยวัฒน์สามารถที่จะมีเงินออมนะคะสำหรับเลี้ยงดูตัวเองได้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางบริษัท Flash Express จำกัดนะคะ ซึ่ง ช่วยให้คนพิการนะคะได้มีโอกาสนะคะในการที่จะนำศักยภาพที่เขามีอยู่ในตัวเองนะคะมาแสดงให้เห็นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ย ได้รับค่าตอบแทนนะคะตามศักยภาพของเขาทำให้เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาอะ เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าการที่เขาได้ออกมาทำงานนี้ค่ะ ก็สังคมก็จะยอมรับคนพิการมากขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนพิการส่วนใหญ่อยากจะมีอาชีพนะคะ มีงานทำนะคะ นอกเหนือจากรายได้ที่เลี้ยงดูตัวเองแล้ว ก็คืออยากได้รับการยอมรับจากคนในสังคมค่ะ เพราะว่าทุกคนก็คือเป็นคนที่เท่าเทียมกันนะคะ มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งดีที่เป็นการเปิดโอกาสนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Flash Express จำกัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้โอกาสคนพิการในวันนี้ค่ะ